พอมันขึ้นปี 2มันก็อยากเป็นมือกีตาร์มึงก็ไปทำกีตาร์เขาพังพอตอนนี้ก็อยากเป็นนักเต้น
อุ้ยน้องคนนี้น่ารักจังเลยอะค่ะใครเองคะพี่ปูน
น้องชาย
น้องชาย
สงสัยจะมีหลานเป็นตุ๊ดว่ะ แล้วตกลงมากรุงเทพทำไม
ก็มาดูใจไง
เชื่อก็บ้าแล้ว
นายสอนเต้นใช่ไหม เรามีตังค์นะนายคิดเท่าไหร่เราจ่ายได้
น้องครับถ้ามึงอยากเก่งมึงต้องหัดเองนะครับ
นี่เข้าใจยากยังไงเนี่ย ผมบอกแล้วไงว่าไม่เอาผู้หญิงสอนน่ะ จะจีบเด็กก็จีบไปดิทำไมต้องเอาผมเข้าไปเกี่ยวเนี่ย
เฮ้ย โอ้ย นี่ถ้าอยากจะนอนนะ ไปนอนที่บ้านนะโอ้โหที่นอนสบายกว่าตั้งเยอะ
ตัวมาอย่างนี้เข้าใจเปล่า
เออ เธอเสร็จปู่เราแล้วใช่ป่ะ
หักแล้วเนี่ย
โอ้โหท่านี้เลยเหรอ นึกว่าหกล้ม ตาหน้า กลับไปเถอะถึงยังไงแกก็เอาชนะไอ้พวกนั้นไม่ได้อยู่แล้ว
เออโป้เป็นหวยเองอ่ะใครจะไปเหมือนปู่อ่ะ
ใครว่าคนอย่างปู่หลานเขาไม่เคยพลาด ลุงเองก็ไม่เคยเห็นปู่ของหลานเขาเต้นอีกเลยนะ มันเหมือนกับการพลาดครั้งนั้นทำให้เขาทิ้งชีวิตเข้ามาตลอด
First I was afraid, I was petrified, kept thinking I could never live without you by my side. But I spent oh so many nights thinking how you did me wrong, but I grew strong. I learned how to carry on.
ยังไงอ่ะโป้ไม่ยอมทิ้งชีวิตแบบปู่หรอก
เมื่อไหร่จะโตสักที
ปู่ว่าแหละเมื่อไหร่จะโต เราชนะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยนิสัยอย่างนี้แหละที่ทำย่าเขาตายอ่ะ ปู่ เต้นแข่งกันหน่อยเปล่า
ไม่ได้กลัวแพ้นะเว้ย กลัวไม่ไหว